กับเสนาฟ้าสว่างจะพาไปเที่ยวสุพรรณบุรี Amazing สุพรรณ
เฮ้ยจ้า
เตรียมตัว one two
โอ้โห
ท่านี้ได้แต่ใดมา โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปไหมแจ่มจันทร์ละไปเที่ยวสุพรรณละบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานาน เพลงอีแซวหนุ่มสาวหอละดูดาวบรรหารเจดีย์งามล้ำของโบราณโบราณเขามีงานทุกปี เชิญยอดหญิง Amazing สุพรรณบุรี เมืองขุนแผนทั่วทั้งแดนและกระชอนตำนานรักสอนเจ้าขุนช้างตัวดีวัวละแถมยังหัวลา อันละตะพานเศรษฐีใช้เล่เล่นของแย่งวันทองคนดีคู่ชีวิตคุณแผน เรื่องเล่าขานไปละตำนานลำเลือทั่วแดน ไปไหมแจ่มจันทร์ละไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำตะวันละตำตำละดูไทยทรงดำรำแคน กุลกรรมหักวางแตรแกนลันแตรละแตรน หนุ่มสาวต้องมาล้อมวงลำแคนเลี้ยงเหล้าแม่เหล้าสี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันบรรทัดบุรี เชื่อเฮ้ย เมืองขุนแผนทั่วทั้งแดนและกระชอน ตำนานรักสอนเจ้าขุนช้างตัวดีวัวละแถมยังหัวลา อันละตะพาเศรษฐีใช้เล่เล่นของแย่งวันทองคนดีคู่ชีวิตคุณแผน เรื่องเล่าขานไปละตำนานลำเลือทั่วแดน ไปไหมแจ่มจันทร์ละไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำ ตะวันตำตำละดูไทยทรงดำรำแคน กุลกรรมหักวางแตรแกนลันแตรละแตรน หนุ่มสาวต้องไม่ล้อมวง ลำแคนเลี้ยงเหล้าแบเหล้าสี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันเสนาบุรี
โอ้โหเสนาโมลีก็มีด้วย จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่
ฮะ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ใกล้บางบาน
อ๋อ
โย่
เฮ้ย
ขอโกลชามาจัดให้ตามคำขอ
ใช่จ้ะ
กับบทเพลงที่มีชื่อว่าไอ้หนุ่มรถสูง ไป
เฮ้เฮ้เฮ้ คนขับรถสูงละคนขับรถสูงละผมเฝ้ารุยุงละจริงหนอแต่งตัวมอซอละแต่งตัวมอซอพอรอมาเชยเชยเชยไม่เหมือนรถทัวร์รูปหล่อสาวสาวติดกอละพ่อเอ้ยเยาะเย้ยว่าเรากระจอกกับบ้านนอกที่เราเต่านาคนขับรถทัวร์คนขับรถทัวร์ละสาวคอยยวนยัวกันแท้ ขับรถมีแอร์ละขับรถมีแอร์แม่สาวก็ชายห่างตาแวะร้านข้าวแกงบ่อยๆแม่ค้าก็คอยละจ้าจ้าเห็นรถสูงมาหน้ามุยเดินโดยหนีไปหนีไป จีบแม่ค้าละกราบกลัวกลัวขนมรถทัวละกันท่ารำไปจีบหมอนวดเธอทำหน้ายุ่งไปเที่ยวคุยฟุ้งแล้วว่าทรงผมใหญ่ ไอ้หนุ่มมาเสนาคงใจ
ไอ้โดนเลนา
จีบใครละผิดหวังตามเคยดวงอับที่เราละดวงอับที่เราสาวสาวเมืองนาละคอยดีอ่อนใจเสียดีละอ่อนใจเสียดีจะคิดรักใครอกเอ่ยสาวไหนชอบไปลุยป่าก็เชิญขึ้นมาละแม่เอ้ยพ่อตาแม่ยายไหนเอ่ยอยากได้ลูกเขยนี่เอารถสูงโอ้ย
รถสูงเลย
อันนี้แค่รากมันนะ
แล้วถ้าเกิดว่า
จะไม่ดูกิ่งมันโอ้โห เฮ้เฮ้ขอบคุณรางวัลที่มอบมาให้ด้วย
เจ้าเจ้า
โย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 เฮ้เฮ้เจ้า อยากจะเห็นสุขของพี่ไหมละมอน
โอ้โหอยากเห็นซุงจังเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าลาบแก้ว แฮ่ ให้ให้
จีบแม่ค้าละกราบกลัวกลัวหนุ่มรถทัวละกันท่ารำไปอาจีบหมอนวดเธอทำหน้ายุ่งไปเที่ยวคุยฟุ้งแล้วว่าทรงผมใหญ่ ไอ้หนุ่มเสนาคงใจ
ไอ้โดนเลนา
จีบใครละผิดหวังตามเคยละดวงอับเสียเราละดวงอับเสียเราละสาวสาวเมืองนาละคอยดีอ่อนใจเสียทีละอ่อนใจเสียทีจะคิดรักใครออกเอ่ยสาวนั้นชอบไปลุยป่าก็เชิญเปิดมาละแม่เอ่ยพ่อตาแม่ยายไหนเอ่ยอยากได้ลูกเขยอรถตุ่ม
โย่
ใช่
โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ
ยอดอ่อนมัน
อ่ายอดอ่อนด้วย ปุ๋ยดี จากโกลชาครับ ผมไปสามช่ากันต่อ เอาใจ แอล จี บี ที คิว ทุกท่านเลย ด้วยเพลงที่มีชื่อว่าตามหาสมชายกอล์ฟโฟร์เอสเชิญจ้า โอ้
เฮ้ยเฮ้ย อาจารย์นายกไว้จ้า สมชายเอ้ยสมชายอยู่ไหนทำไมไม่กลับบ้าน จากท้องนาป่าเขาสำนักเป็นสาวเป็นแดนเซอร์เพราะได้ดูวงดนตรี เขามีที่หน้าอำเภอ สมชายนั้นไม่เคยเจอนุ่งสั้นแดนเซอร์ไปบวชเนเสียนานเฮ้ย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 
โอ้
สมชายเอ้ยสมชายเงียบหายทำไมไม่กลับบ้าน มากับลูกทหารพ่อแม่พี่นั้นก็ตามหาพี่ หรือว่าไปประกวดร้องชุมทางดาวทองที่ช่องเจ็ดสี ออกทางหน้าจอทีวีสมชายเสียงดีคงมีคนชวนเฮ้เฮ้ สมชายและแม่ชื่อสมศรี
แล้วมีใคร
และมีพ่อชื่อสมควร
ประกาศ
ประกาศในดีเจจ้า บอกว่าให้กลับบ้านด่วนอย่าไปอารมณ์ขาลงนวลชอบเต้นยั่วยวนไม่อยากทำสวนทำนา เฮ้เฮ้ สมชายเอ้ยสมชายดีร้ายหายไปตั้งปีกว่า
รับรางวัลด้วยค่ะ
ต่างรวมกลุ่มมุ่งหาที่ซอยบุพาต้องวงดนตรี รีบกลับมาไล่ทหาร
เป็นยังไง
นับวันละใกล้ถึงเต็มที น้องเองก็คิดถึงพี่สมชายคนดีรีบกลับบ้านด่วน ขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ไอ้โยกไว้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ย โอ้โหเอวดีซะด้วย สมชายและแม่ชื่อสมศรี
พ่อชื่ออะไร
และมีพ่อชื่อสมควร
บอกใคร
ประกาศในดีเจจ้า บอกว่าให้กลับบ้านด่ วนอย่าไปอารมณ์ขาวนวลชอบกันอยู่หัวยวนไม่อยากทำสวนทำนา เย้ สมชายเอ้ยสมชายดีร้ายหายไปตั้งปีกว่า ต่างทั่วกรุงมุ่งหาที่ซอยบุพาทุกวงดนตรี รีบกลับมาไล่ทหารนับวันละใกล้ถึงเต็มที น้องเองก็คิดถึงพี่สมชายคนดีรีบกลับบ้านด่วนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ
สมชายถ้ายังไม่มาสมศรีจะกลับแล้วนะ
เราเหรอสมศรี
เฮ้ยเฮ้ย ปิดท้ายรอบนี้ครับผมด้วยบทเพลงคิดถึงทุ่งลุยเลย
จะไปไหนคะ
โย่
นี่คนนี้ก็จะเป่าอย่างเดียวเลย เฮ้ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดไกลบ่ได้ไม้จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ตลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อายุไกลละหัวใจไม่ห่าง
อายุไกลแล้วหัวใจไม่
คิดฮอดเดอีสานคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไม้วันเกรง อยู่บ้านนาป่าดอนอย่างฟังเวงบ่ได้แก้พิษภัยก็ทำเสียงตั้งแนวผู้เบากล่อมใจ อยู่นานๆไปหัวใจยังคงแน่นเหนียวอายุกรุงละหัวใจแห้งเหี่ยว
อายุไกลแล้วหัวใจแห้งเหี่ยว
ผู้สาวลูกเขาเหนียวอย่าเปลี่ยวใจตัวเองไป ไอ้โซไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยเอวมาจะหาคนไอ้รักฟังน่าจะแต่งงานเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอ้เอง
นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวมาได้เอง
ขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลายเมื่อเมืองกรุงเต็มทนก็คนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกรานไม่มีชายใดจะฟังใจยืนมัน
ไม่มีชายใดจะฟังใจเยินมา
คิดฮอดเดอีสานคิดฮอด ดอกจานพุ่งลุยลาย เฮ้ เฮ้เฮ้ย ไอ้โซ่ไอ้ใจคิดถึงไอ้น้อยเอ็มมาแต่หาปอไอ้รักฟังมาจัดรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลาย เบื่อเมืองกรุงเต็มทนต้องคนลวงคนเมืองลวงแลกใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกรานไม่มีใจได้จะฟังใจยึดมันโอ้โห ไม่มีใจได้จะฟังใจยึดมันคิดฮอดแดนอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลายโอ้โห มีโดดด้วยเมื่อกี้ เฮ้เฮ้เฮ้
หมดหรอ
โอ้เลย
อะไรนะ
หมดไวจัง
หมดไว้ ฉันดีใจนะที่เธอแข็งแรงแข็งแรงเนี่ย อายุเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเต้นอย่างกับคนอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหก สามสิบสี่
สามสิบสี่
น้ำหนักกับสามสิบสี่
กำลังเลย
ไอ้สามสิบสี่นั่นเอวหรืออะไรลูก
เออ
ดีใจนะที่รำวงชาวบ้านเราเนี่ยทำให้หนุ่มๆสาวๆแข็งแรง
จ้ะ
ทำให้คนแก่คนเฒ่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยมีความสุข เอางี้บอกกันนิดหนึ่งแล้วกัน ถ้าจะติดตามพวกเรานี่นะอีกช่องทางหนึ่ง หลังจากที่เราแสดงเสร็จวันนี้เสร็จปั๊บเนี่ยผมก็จะเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไปพูดไปคุยกันในเพจ โฟร์ เอส สี่โมงเย็น ถ้าใครอยากฟังเพลงลูกทุ่งก็เข้าไปในเพจ โฟร์ เอส เลยสี่โมงเย็น แล้วก็เจอกันแล้วบอกด้วยว่ามาเจอกันที่วัดปากคลองนะเข้าไปในเพจแล้วกดติดตามเอาไว้ ดูตลอดโอ้ยน่ารักมากเลยเร็วๆสี่โมงเย็นเราจะเจอกัน นะสี่โมงเย็นทุกวัน อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย ที่ใส่สโลงนี่พม่ามอญ หรือว่าลาวพวน
เจ้าเหนือ
เป็นเป็น เป็นสาวเหนือกับเจ้า
โอ้ โอ้พี่พี่เด็กก็ เฮ้
ก็เจ้าเป็นสาวเจียงใหม่เป็นบ่อเต้าใดก็จะเป็นสาวเล
ได้กับแจ็ค
โอ้โห
ง
ไม่ไม่อยากไปเลยสาวเหนือ
ทำไมอ่ะ
น้ำเพิ่งท่วมกูเกือบเอาชีวิตไม่รอดมาเลยเนี่ย
ฮะ ก่อนจะไปต่อครับผู้ใหญ่แดง
ครับผม
ผมจะฝากนิดนึงครับพี่น้อง บุคคลท่านนี้ไม่รู้เขาจะอยู่กับพวกเราได้อีกนานแสนนานขนาดไหน
อ้าว
เขามีบทเพลงหนึ่ง บทเพลงเดียวในชีวิตที่เขาจะมอบให้กับทุกๆท่าน
อยากจะเห็นหน้าจังเลย
ร้องเลยเพลงนี้ชีวิตได้อบและเดี๋ยวพวกผมเป็นลูกคู่
คนนี้เหรอ
อ่าอันนี้เอ้าชีวิตได้อบโถคนเพชรนี่คนเพชรครับฝากไปด้วยอาจารย์ครับ
อ๋อเหรอ โอ้
โฟร์เอส Band ครับ
เพลง
บรรเลงชีวิตได้อบหน่อยครับ
เพลงนี้สร้างชื่อนะฮะ
นี่
ไม่ได้ไม่เคยได้ร้องที่ไหนแล้วแต่ว่ามาลพบุรีต้องร้อง
แล้ว โปรโมทหน่อยโปรโมท
เพราะว่าเวลาเรามาเนี่ยอย่างไปสุรินทร์เราต้องใส่กางเกงช้าง ใช่ไหม
ใช่
ไปสุรินทร์เราใส่กางเกงช้าง
อ่า
ไปสิงห์บุรีต้องใส่กางเกงปลาช่อน
ใช่
แต่มาที่นี่พอรู้ข่าวว่าลิงเกเรเลยอาเลยไม่ใส่กางเกงลิง
ว้าย
วันนี้เลยโล่งโล่งยังไงบอกไม่ถูก
โอ้โห เดี๋ยวก็โล่งหรอก
แหมตีขาป๊อกเป๊กป๊อกเป๊กใช่ไหม
พูดเข้าเพลงตัวเองอ่ะพูดเข้าเพลงตัวเอง
อ่า
เพื่อนายห้างมานิตสิเลี้ยงจะทำวงที่สี่ให้
โอ้โห
โอ้ย แค่วงนี้กูก็จะไม่รอดอยู่แล้วเนี่ย อ่ารับรางวัลนมสดจ๋า
เออ
นมสดรับรางวัลแล้วทางนู้นแล้ว
ต้องต้องลงไปรับข้างล่าง
ให้จริงหรือเปล่า ผมลงไปนะ
เพิ่มมาทีละไมพี่พี่เคยรอดพี่เคยรอดมาสิบเที่ยวแล้ว
เออ